สวัสดีครับ โปรแกรม pqBot เกม bombcrypto เวอร์ชัน3.3 นะครับ เวอร์ชันนี้มีฟังก์ชันใหม่อัปเดตเข้ามาคือพาฮีโร่หลับก่อนที่เซิร์ฟเวอร์เกมจะปิดนะครับ มาดูที่ไฟล์ config หลักตัวนี้นะครับ เมื่อเข้า config หลักเข้ามาแล้วนะครับสังเกตตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันพาฮีโร่นอนนะครับ เปิดใช้งานได้สำหรับเลเวล 3 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ โดยที่บอทจะพาฮีโร่นอนก่อนเซิร์ฟเวอร์เกมจะปิดปรับปรุง 5-10 นาทีนะครับทำไมฟังก์ชันพาฮีโร่นอนอัตโนมัตินะครับ ถึงใช้ได้แต่เลเวล 3 เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ของผมนะ เพื่อเช็คเวลาปิดเวลาเซิร์ฟเวอร์เกมปิดนะครับผม ดังนั้นแล้วผมจึงล็อกความ Exclusive นี้ไว้ให้เฉพาะเลเวล 3 เท่านั้นนะครับ เลเวล 1 เลเวล 2 เดี๋ยวเวอร์ชันหน้านะครับ ผมอาจจะทำให้คุณสามารถกรอกเวลาปิดเซิร์ฟเวอร์ปิดได้เองนะครับ ให้คุณสามารถตั้งเวลาปิดของบอทได้เองนะครับเปิดใช้งานนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาจำลองสมมุติว่ามีวิ่งอยู่นะครับ ให้มันมีวิ่งทุกหน้าเลยนะทุกอันเลย แต่นี้จะอยู่คาไว้อยู่หน้าหลักนะครับ อันนี้ จะเข้าไปวิ่ง อันนี้จะคาหน้าฮีโร่หน้านี้ไว้แล้วกันนะครับ อันนี้ คาหน้าฮีโร่หน้าหลักไว้ แล้วก็อันนี้ ไปวิ่งแล้วกันนะ ตอนนี้ผมเซตเวลาบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไว้ว่าเซิร์ฟเวอร์เกมจะปิดแล้วนะครับ เมื่อ run บอทขึ้นมาบอทก็จะพาฮีโร่นอนให้นะครับ โอเคเรา run บอทแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ เมื่อมัน run ครบทุกจอนะครับ มันก็จะ pop up ขึ้นมาว่าเซิร์ฟเวอร์เกมนะครับ ปิดพาน้องๆเข้านอนให้หมดแล้วนะครับ โอเค เมื่อเรามาดูหน้านี้แล้วก็กดโอเคไปนะครับ เรามาเช็คกัน เดี๋ยวจะมี ล็อกเข้าไปบนหน้าเว็บไซต์กับแจ้งเตือนไลน์ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้พานอนเรียบร้อยทุกตัวนะครับ โอเค ในเวอร์ชัน 3.3 นั่นนี้ครับ ก็ตอนแรกไอ้ฟังก์ชันพาฮีโร่นอนเนี่ย ผมจะปล่อยประมาณวันพรุ่งนี้ แต่ทีนี้เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์เกมมันจะมีปิดปรับปรุงใหญ่นะครับ ก็วันนี้แหละวันที่ 18 เวลา 9 โมงเช้านะครับ ตอนแรกผมก็เข้านอนแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวกลัวจะไม่ตื่นมาพาฮีโร่นอนกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่นอนนะครับ ก็โหลดบอทตัวล่าสุดนี้ไปใช้นะครับผม แล้วก็เปิดฟังก์ชันพาฮีโร่นอนอัตโนมัติไว้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ